สวัสดีครับ มาพบกับคุณบอลล็อกเกอร์ทีวีนะ วันนี้ก็เราก็มาอยู่กับเกม Seven Knights นะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวเนี้ย เดี๋ยว อัศวิน เนี้ย มันก็คืออีวาน6ดาวอะเลเวล30เลยนะ แต่ยังไม่บวกอะไรเลยนะ ครับ มาผมก็จะมารีวิวมานะ ไป เข้าผจญภัย ผมก็จะมาเล่นผจญภัยเนี่ยนะ ไป เนื้อ ตึง ตึงตึง โอเค เนื้อ ถ้าใช้โล่นะ มันก็จะมี อะไรไม่รู้ออกมาก่อนนะ มันเหมือนตัวหนังสือนะ แล้วก็ถ้าฝ่ายตรงข้ามตีใส่แล้วนะ ก็จะลดเพียงแค่ 77 นะ 77% นะ ก็คือถือว่าน้อยมากเลยนะ นะครับ ไป โจมตีมัน ตี นี่นะ มา นะ เอฟเฟกต์ของ อีวาน6ดาวนะ มันก็จะมีไฟออกมาก่อน แล้วก็โจมตีนะ นะครับ นะก็คือซีนะ มันคือซีแต่ผมจะไม่รีวิวนะ ในนี้ผมก็จะมี6ดาวแค่1ตัวนะ ครับ มี6ดาว1ตัวเท่านั้นเอง แต่ผมจะได้2ตัว แล้วผมก็ใกล้จะได้นะ วันพรุ่งนี้ผมได้แน่นอนนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมก็จะมารีวิวตัว6ดาวที่ผมได้นะ แต่ไม่รู้ว่าจะถึงเลเวล30เปล่านะ ไป ตีมัน ดี อ๋อ นะ เอฟเฟกต์ของลีก็ เอฟเฟกต์อมตะของลีนะ ก็จะทีกว่าอีวานใช้โล่นะ เพราะ ถ้าลีมันใช้อมตะนะ ก็ถ้าฝ่ายตรงข้ามตีมาก็จะเข้าศูนย์นะ มันจะเข้าศูนย์ นะครับ มันจะให้ดีกว่า6ดาวนะ เราได้2ดาวนะ ต่อไป ตึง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  นี่นะฮะ อย่า โอ้ยนางเงือก มา เนี่ย เอ้าทำไมนางเงือกตีไม่เข้าอ่ะ ตื่นตื่นตื่น นะครับ ถ้าใครอยากได้อีวาน6ดาวนะ ใช้วิธีจกแล้วเลือกตัว6ดาวนะ มันจะมีอีเวนต์นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เดี๋ยว มาเล่นตานี้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยว เรามีโอกาสเสียเปรียบนะ ตอนนี้เราเสียเปรียบ ด่านนี้ก็ยากพอสมควรนะ ตีมาเลย ผมชนะแล้วนะ
Well then, let's go on an adventure.
นะ เนี่ย มันคือกล่องของขวัญตรงนี้นะ สามารถจก1ครั้งนะ กิจกรรมครบ100วันนะ จก1ครั้ง ก็คือเลือก6ดาวนะ6ดาวตัวไหนก็ได้ แล้วก็เลือกมานะ แล้วเราก็จะได้ฮะ ผม เลยเลือกอีวานนะฮะ เพราะบางตัวก็จะไม่มีฮะ ตัวที่เราอยากได้ก็จะไม่มีนะ ครับ แล้วอันนี้อะไรเนี่ย ครับดู โอเชียส
Well then, let's go on an adventure.
อ๋อ โอเค
Brilliant! Keep it up. Collect your reward to proceed to the next quest.
เนี่ย เพราะ ทำรู้เปล่าว่าทำไมผมเอาไม่ได้ เพราะคะแนนตัวนี้ผมเป็น271แล้วมันให้ถึง300นะ แต่ถ้าเราเพิ่ม50มันก็จะเกิน300นะครับมันก็เลยจะไม่ให้เพิ่มมาเพราะกลัวคะแนนมันเต็มนะ นะแล้วนี่คือจบการอะอ้าวผมเรียกฟรีนี่หว่า ผมก็ลืม เรียกฟรี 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 ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรช่างมันเถอะ นะ โอ้ได้อีกแล้วว่ะ
Maid brought you some mail.
ได้อะไรดูดิ โอเค มาผมก็จะมาเล่นอีก หนึ่งครั้งอะ มา เล่นนี้ดีกว่า เตรียม โอเคทีนี้แหละ
Well then, let's go on an adventure.
ถ้าใครอยากได้ ตัวที่มันฝ่ายตรงข้ามตีเข้าเราแล้วมันตีเข้าน้อยนะก็คือผมก็ให้เลือกอีวานเลยนะ แต่ถ้าเรามาเข้าการต่อสู้นี้นะมันก็จะเล่น อัตโนมัติคนเดียวนะแต่เราก็กดเราอยากเล่นคนเดียวอะ เราอยากเล่นเองก็กดไม่ได้นะเพราะเป็นการต่อสู้นะ โอ้ยท่าอะไรเนี่ยเนี่ย เมื่อฝ่ายตรงข้ามใช้เอฟเฟกต์ใส่แล้วนะดูว่าอีวัน เดี๋ยว อุกกาบาต นะอีวานก็จะเข้า น้อยสุดแล้วนะเนี่ยดูพลังของมา เข้าน้อยสุดแล้ว นี่ ย่า นะ เราก็ได้ชนะไปแล้ว
Well then, adventure.
นี่
Well then, let's go on an adventure.
ก็ เสร็จแล้วนะ
There are more quests left to achieve.
นะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอบ๊ายบายกันเท่านี้นะ ถ้าใครอยากได้ ผมก็เป็นบอกอย่างเดิมแหละเอ้ย ถ้าใครอยากได้อีวานนะ ก็ไปจบกองนี้นะแต่ผมไม่ได้นะ ถ้าได้แล้วผมก็จะมาจบพร้อมนะ ถ้าได้แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะรีวิวเอ้ยไม่ใช่รีวิวดิ ผมก็จะมาเปิด ผมก็จะมาเลือกตัว6ดาวให้ดูนะ แล้วถ้าเรามาได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับบ๊ายบายละ